สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ก็ มารีวิว บ้านให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายอิหยังแหน่ บ่ได้ออกไปไสอะนะ มื้อนี้ก็สิถ่าย ไม้ระแนง ให้เขาเจ้าไปติดจากนี้ไปพี่น้อง ติดไม้ระแนง โน่นไปถึงนู่นไปถ่ายเบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง ถ่ายไป เนี่ยเห็นบ่ ประตู ประตูเปิดออกเปิดเข้าก็อยู่นี่พี่น้อง เนี่ย ประตูกั้น กั้นทางเข้า มืออาจจะสั่นได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในพี่น้อง ไม้ระแนงเนี่ยออกมาแบบนี้พี่น้องประตู ตรงทางเขาเลย ประตูเขาเปิดปิดเขาเปิดออกเปิดเขา หม้องนี้เขาเจ้าก็สิสาบไม้เฮ็ดไม้ ทุบออกเฮ็ดไม้ <coughs> ช่างมันก็ผสมปูนอยู่พี่น้อง โอ้ไม้ระแนงเข้าไปพูนไปยาวๆ ตามรั้ว แท่นในว่างน้ำพุกับเทพื้นหมู่บ้านเลยพี่น้อง เนี่ยตรงนี้พี่น้อง เทเพื่อสิว่าง ว่างแท่นน้ำพุตรงนี้ ชมบรรยากาศ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ทันได้ตกแต่งแล้วอยู่ไป ไป กำแพงรั้วบ้านก็จะได้ทาสีใหม่ ทาสีเหมือนเอาสีแบบไม้ระแนงพี่น้อง สีเดียวกันเลย เอ้พาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาเจ้ากำลัง ปูกระเบื้อง สระว่ายน้ำขอบสระว่ายน้ำพี่น้อง ครับไอ้ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ ใส่ตู้ใส่หยังห้องครัว ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ก็มาทะลุอีก สวนอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง สวนที่มีต้นกล้วยด่าง อันนี้ก็เจ้าอันแค่เอาต้นไม้ต้น อิหยังมาปูเลย ก็สิปูหญ้านี่บริเวณนี่ ปูหญ้าญี่ปุ่นพี่น้อง บางคนก็เจ้าก็ เฮ็ดไม้ระแนง ใส่หัวแล้วก็ปูกระเบื้อง
แล้วจะยิงไม้เลย
ปูกระเบื้อง แล้วก็ยิงไม้ระแนง ประตูทางเข้า สระว่ายน้ำ นี่ก็ปูกระเบื้อง
นั่นเป็นตัวป้อนมาแม่นะว้าวออกแม่ เออนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
กระเบื้องขอบสระ สีนี่พี่น้อง
ไฟมาไล่ไล่ ไฟ
ตอนนี้ก็ติดตั้ง ไม้ระแนงเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ให้เบิ่ง ประตูทางออกทางเข้า นี่แหละครับ ติดตั้งไปถึงพูนครับสุด กำแพงฝั่งพุ่นพี่น้อง ไม้ระแนงงามๆเลย นี่ทางเปิดประตูเขาก็เปิดออกสิ ทีแรกก็ปิดมาสิมาพี่น้อง เปิดไป เนี่ย ลงเลยพี่น้อง เฮ็ด ใส่อย่างงามเลย ก็จะทะลุออกทางนี้พี่น้อง ทาง ทางเข้ามาหลังบ้าน ทางนี้เขาจะเอื้อนหลังบ้านพี่น้อง เพราะว่าทางบ้าน ที่น้องหมีเพิ่นนอนน้องซี่เพิ่นนอนนั่นเขาจะเอื้อนหน้าบ้าน อันนี้ มันจักหน่อยอยู่นี่ กล้วยก็เริ่มเครือใหญ่ละ ได้เบิ่งกล้วยพี่น้อง กล้วยกำลังเครือใหญ่ละอันนี้ เครือนี่สิบกว่าหวีนี่พี่น้อง เครือใหญ่คักกล้วยน้ำว้า กระเบื้องมันก็ปูได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาสีเดียวกันกับขอบสาร กับขอบตัวนั้น มื้อนี้น่าจะได้หลายอยู่มื้อนี้ มันแคบลง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ ตู้เฟอร์นิเจอร์ในห้องครัวพี่น้อง นี่ตู้เฟอร์นิเจอร์ ตู้สั่นใส่ของ วางของ มันก็เป็น ในตรงนี้ที่ไม้ว่างนี่พี่น้อง เป็นสิ่งล้างจาน นี่มันเป็นไม้ บ่แม่นไม้อัดเด้พี่น้อง เพราะว่ามันกันน้ำได้เพิ่นก็จะว่า ถ้าเป็นไม้อัดถ้าน้ำรั่วนี่ก็ เรียบร้อยเลย เป็นนี่มันจะเป็นไม้แบบพวกนี้ นี่ เฟอร์นิเจอร์มาตกแต่ง นี่นะครับประมาณนี้แหละนั่นก็จงไว้เป็นซองแอร์ ติดแอร์ว่างั้น อันนี้ก็ติดแอร์ ติดจอหูไว้พี่น้อง ทางนี้ก็สิมีตู้ลิ้นชัก ตู้ไว้ของ ตรงกลางมองมองไอ้นี่อยู่ก็ เป็นตู้ใส่น้ำแข็งเห็นบ่เพิ่นต่อไว้ นี่ครับเพิ่นต่อใส่น้ำแข็งไว้ ต่อก๊อกออก เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้อง อาจจะมืดนิดเด้อพี่น้องโอ้มืดคัก นี่เปิดประตูกันพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นโรงรถจอดไว้ ฉันวางรองเท้าก็ยังยังยังบ่แล้วหรอกพี่น้อง ก็เหลืออีกหลายสเต็ปอยู่ นี่ กว่าจะตกแต่งแล้วก็อีกโดนอยู่พี่น้อง ตรงนี้ก็เป็น ตู้อีกเวิ้งหนึ่งอีก ที่มีกล้องวงจรปิดอยู่นี่ เนี่ย ตรงนี้ขึ้นกระตกแต่งใหม่ ตกแต่งไปถึง แต่งขอบแต่งอันนี้ลายลวดลาย นี่มันงามพี่น้อง ครับประมาณนี้แหละพี่น้อง ในห้องว่าท่านยังบ่แล้วอยู่ ได้ถ่ายทำให้เบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง นี่ก็น่าสิมาเฮ็ด ลง ไอ้กองไฟนี่พี่น้องปิดกัน ก็ประมาณนี้พี่น้อง แต่ละคลิปแต่ละคลิปเราเฮ็ดให้เบิ่งตลอดพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เอามื้อนี้พ่อบ้านก็ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามมารับชมเด้อครับเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้มันคือครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับว่าสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ มื้อนี้พ่อบ้านขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ